ดี Talk ดี Talk Talk OFFICE ดี Talk
ออกไปและใช้ชีวิตให้มีความหมาย ออกไปและใช้ชีวิตสนุกชีวิต
94 FM.
คุณกำลังฟัง 94 FM Club 94 FM Club คลื่นเพลงฮิตทั้งไทยและสากล
94 FM.
บ้านใหม่ใกล้เมืองราคาไม่เกินเอื้อมแค่ 2 ล้านนิด ๆ ก็ซื้อบ้านสุธาทิพย์ได้ทาวน์เฮาส์ราคาเบาเบาสุธาทิพย์เขามีหลายทำเล น้ำไม่ท่วม สุธาทิพย์ควนสันติ เส้นสีภูตัดใหม่ และคึกฤทธิ์4เฟส 2 ก็แค่ 2.09 ล้านเท่านั้น แล้วยังมีสุธาทิพย์คลองร5เฟส 6 แค่ 2 ล้าน สุธาทิพย์ตำรับอีสาน 1.8 ล้าน สุธาทิพย์โคกเมา 2 แค่ 1.75 ล้าน ราคาแบบเนี้ยหาไม่ง่ายแล้วนะครับ นัดดูบ้าน 086 490 5927 Facebook โครงการบ้านสุธาทิพย์หาดใหญ่ บ้านดีที่คุ้มค่าในสังคมที่น่าอยู่ต้องบ้านสุธาทิพย์ซื้อเลย สแน็คดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความกรอบ ปลากรอบทวีวงศ์เคี้ยวกรอบตอบโจทย์ได้ประโยชน์จากเนื้อปลาแท้ โปรตีนสูง ไขมันต่ำ คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพจากทะเล แค่ฉีกซอง ก็หอมกรอบอร่อย ปลากรอบทวีวงศ์สแน็คดีๆ ของดีประจำท้องถิ่น ซื้อกินก็ฟิน ซื้อฝากก็เฟี้ยว แค่ซองละ 25 บาท กรอบกรุบหยุดไม่อยู่ ต้องปลากรอบทวีวงศ์บนซองมีรูปปลาคู่สีแดง หยิบเลย ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วภาคใต้
OFFICE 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 ดี Talk ดี Talk Talk OFFICE ดี Talk
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ด้วยนะคะ เริ่มต้นการทำงานกันอีกแล้วด้วย หลายคนก็เตรียมตัวที่สมัครงานกันแล้ว ยื่นเรซูเม่กันแล้ว ก็อัปเดตเรื่องราวเบื้องต้นไปบ้างแล้วแหละ แต่วันนี้ค่ะ พอเราเนี่ยถูกสัมภาษณ์งาน แล้วเรารู้สึกว่า โอ๊ย องค์กรเขาก็จะถามอะไรเราบ้างเนี่ยเราจะตอบได้ไหมนะเอ๊ะบางคนก็บอกว่าเด็กจบใหม่ไงก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการตอบคำถามในเชิงแบบว่าสัมภาษณ์งานสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะวันนี้แก้มก็เลยรวบรวมมาง่ายๆเลยค่ะ4คำถามที่มักจะใช้สัมภาษณ์งานที่บางคนบอกว่าตอบไม่ได้ตะกุกตะกักเงอะเลิกลักอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เลยมารวบรวมมาให้ละอันนี้ดูไปพร้อมๆกันอันนี้ก็คือแบบหัวข้อย่อยๆนะที่ทำมาให้ดูกันคร่าวๆกันก่อนค่ะอย่างแรกแน่นอนว่า คำถามเชิงเปิดพอมานั่งปั๊บนั่นเองอ่ะน้องแนะนำตัวเองเลยค่ะนี่คือคำถามพื้นฐานนะที่แบบทุกคนต้องเจอเลยค่ะอ่ะลองแนะนำตัวเองให้ดูหน่อยชื่อนามสกุล ไม่ใช่คุณไปถามเขากลับนะให้แนะนำอะไรคะพี่แบบนี้ไม่ได้นะคุณก็ต้องเตรียมการบ้านไปเลยค่ะว่าอ่ะตัวเองชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่พ่อแม่ชื่ออะไรพี่น้องกี่คนเรียนคณะอะไรจบอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดค่ะแต่คงไม่มีผลกับการทำงานสักเท่าไหร่ลองใช้วิธีตอบโต้ให้โดดเด่นนะคะแล้วก็แตกต่างจากการแนะนำตัวเองนะคะให้องค์กรเห็นว่าเอ้ยเราก็เหมาะกับตำแหน่งที่เขาเหมาะที่เขาวางไว้นั่นเองนะคะรวมไปถึงยกตัวอย่างเพื่อแบบอธิบายเนาะให้องค์กรได้มองเห็นภาพว่า เราเนี่ยมีความน่าสนใจนะคะอ่ะบางทีตำแหน่ง HR อย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าเนี่ยหนูมีพื้นฐานนะคะในการเรื่องราวของการมีคำถามเชิงจิตวิทยาในการสัมภาษณ์คนได้ค่ะเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องแบบดูแง่ความคิดว่าเอ๊ะเหมาะกับองค์กรหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปเห็นไหมโดยทั่วไปเนี่ยจะแนะนำตัวไม่เกิน2นาทีเท่านั้นนั่นเองนะคะไม่ต้องอธิบายบอกบ้านอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้พี่น้องกี่คนพี่น้องทำอะไรบ้างอันนั้นไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะเขาก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องราวครอบครัวหรอกเขาแค่อยากรู้ว่า คุณทำอะไรได้บ้างคุณเหมาะกับงานองค์กรเขาหรือเปล่าแล้วก็คุณมีทัศนคติในการทำงานอะไรยังไงมากกว่านั่นเองอย่างที่2คำถามแบบว่าตายเบื้องต้นเลยนะคำถามเกี่ยวกับองค์กรคุณต้องจำให้แม่นว่าองค์กรที่คุณไปสมัครคือองค์กรอะไรทำเกี่ยวกับอะไร แล้วก็เขามีการดูแลอะไรยังไงนั่นเองนะคะนี่คือคำถามบอกว่าคุณต้องเตรียมตัวให้ศึกษาแบบเนิ่นๆเลยนะว่า อย่างเช่นวัฒนธรรมองค์กรการบริหาร product อย่างเงี้ย บริษัทนี้เขาทำเกี่ยวกับ product ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างอย่าไปต่อผลิตภัณฑ์คู่แข่งเขานะคะคุณขาเดี๋ยวจะไม่ได้งานเลยนะสร้างความประทับใจให้กับ คนที่สัมภาษณ์งานนั่นเองนะคะให้เราได้รู้สึกว่าให้เขาได้มองเห็นว่า เราเนี่ยเตรียมตัวมาดีใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของงานนะคะแล้วก็มีความกระตือรือร้นว่าฉันอยากได้งานฉันอยากจะทำงานนี้มากๆทำให้เขาเห็นว่าคุณมีไฟในการทำงานนะคะอย่างต่อมาก็คือคำถามที่3ส่วนใหญ่มักจะเจอเกี่ยวกับคำถามเชิงลึกเกี่ยวกับงานนั่นเองค่ะโอ้หลายคนบอกว่าเลิ่กลั่กตอบไม่ได้ก็มีนะคือแน่นอนพอถามอะไรแบบลึกๆนะคะแต่บางทีกลับตอบแบบภาพกว้างโอ้ยชักแม่น้ำทั้งห้ามาจ้ะเนื้อไม่มีได้น้ำมาทั้งนั้นเลยนะคะแบบนี้เนี่ยก็ เหนื่อยหน่อยนะ บางทีเราอาจจะไม่ได้แบบตอบได้ตรงคำถามนะคะ บางทีตอบไม่ตรงคำถามบ้างล่ะนะคะ สิ่งที่ทำเบื้องต้นก็คืออย่างที่บอกค่ะ ศึกษาข้อมูล อ่านรายละเอียดตำแหน่งที่สมัครงาน แล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุด และก็ไม่ควรโกหกค่ะ บางทีก็ถามน้องทำโปรแกรมนี้ได้ไหม ในใจทำไม่ได้ บอกอ๋อได้ค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะ ง่ายมากสบายมาก ถ้าทำได้ก็บอกว่าทำได้ ทำไม่ได้ก็บอกว่าทำไม่ได้ จบ อย่ามาโกหกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะรู้ทีหลังแบบนั้นเนี่ย เสียความรู้สึกเปล่าๆนั่นเองนะคะ บอกไปเลยว่าคุณทำอะไรได้บ้าง อันไหนไม่ถนัดแต่พร้อมจะเรียนรู้ อันนี้มันก็เป็นคำตอบที่เรารู้สึกว่าโอเค เขาอยากจะมีการเรียนรู้ เขาอยากจะพัฒนา skill ตัวเอง อันนี้โอเค ไม่ได้ค่ะพี่ หนูทำไม่ได้เลย พี่อยากให้หนูทำเลยแบบนี้เนี่ย เขาไม่เลือกนะยังไงก็ลองดูนะคะ ตอบให้ตรงคำถามและอันไหนได้ อันไหนไม่ได้ บอกตรงๆ เรียนรู้กันได้นะคะ แล้วก็คำถามที่เกิดกับการสิ่งที่ทำผิดพลาดในอดีตอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะมีการถามมาแหละว่าที่ผ่านมามีรู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาดอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เราอาจจะเล่าในอีกมุมนึง แต่เราก็บอกว่าอาจจะแบบโอเคพี่หนูอาจจะทำผิดพลาดมาแต่นั่นแหละคือประสบการณ์ที่หนูพร้อมจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองมันก็จะเป็นคำตอบนึงที่เรารู้สึกว่า นะ เด็กคนนี้มันก็จะแบบ มีความตั้งใจอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆคำถามเนี่ยในการสัมภาษณ์งานมีเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ว่าแล้วแต่บางองค์กรแล้วแต่การรับมือของแต่ละคนด้วยนั่นเองเนาะ จริงๆมันเป็นเบื้องต้นละค่ะที่เตรียมมาฝากเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นคำถามเบสิกที่หลายคนน่าจะแบบเคยเจอกันอยู่บ้างนะคะ บางคนก็แบบตั้งคำถามง่ายๆคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่แนะนำตัวเองให้กระชับให้ดูน่าสนใจ ศึกษาเกี่ยวกับองค์กรให้เป๊ะนิดนึงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะคำถามเชิงลึกเกี่ยวกับงานวิจัยงานพัฒนางานอะไรก็แล้วแต่ในสาขาที่คุณแบบว่าถนัดนะคะ แล้วก็อะไรทำได้ก็บอกว่าทำได้ อะไรทำไม่ได้ก็ อย่า หมกเม็ดนะจ๊ะ บอกไปเลยว่าทำไม่ได้ พร้อมจะเรียนรู้อะไรก็ว่ากันไป แต่เวลาพอเข้ามาองค์กรแล้วนะคะ คุณก็ต้องศึกษานิสัยใจคอ แล้วก็วัฒนธรรมขององค์กรเขาด้วยนะคะ ก็นะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ ทุกๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงกันอยู่เสมอนะ ทั้งหมดนี้ น่าจะไม่ยากนะสำหรับน้องๆที่จบใหม่นะคะสำหรับใครที่จะต้องเตรียมตัวหรือว่าใครที่ห่างหายจากการสัมภาษณ์งานไปนานนะคะ ก็น่าจะเป็นเทคนิคดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามฟังกันต่อว่าจะเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับการทำงานการสมัครงาน ติดตามกันได้เลยกับ Office D Talk นะคะ 10:30 น.เป็นต้นไปพรุ่งนี้เจอกันผ่านทางวิทยุนะคะ วันนี้ทางออนไลน์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Office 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 ดี Talk ดี Talk Talk Office ดี Talk